ฮวงจุ้ยเหวินช่างสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมา ถึงใกล้ถึงตากแล้วนะครับ เพิ่งผ่านบ้านแม่พริกมาได้สักครู่นะครับ ช่วงที่ผมอยู่เชียงใหม่สองวัน สองคืนนะครับ ก็ได้ความ เมตตาจากพวกอาอีนะครับพวกป้า4 คนที่ช่วยต้อนรับขับสู้เลี้ยงดูผมอย่างดีผมก็ขอบคุณอาอีมากๆนะครับ การกตัญญูรู้คุณเนี่ยต่อผู้มีพระคุณเนี่ยมันทำให้เราเจริญรุ่งเรืองนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่า สมัยผมเป็นวัยรุ่นน่ะผมทำตัวไม่น่ารักภาพที่ผมสื่อออกไป กับแม่กับพ่อกับพี่น้องเนี่ยมันไม่ค่อยน่ารักนะ เราดื้อไง <laughs> ไม่ฟังพ่อไม่ฟังแม่ บทสรุปสุดท้ายแม่เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าโยนไว้หน้าบ้านมึงไม่ใช่ลูกกูไปหางานทำซะ ใช่ไหมผมก็ออกมา คุณเชื่อไหมมันไม่ประสบความสำเร็จเลยเพราะเราดื้อกับพ่อกับแม่ไม่ฟังคำสั่งสอนไม่ฟังคำชี้แนะของเขาอ่ะมันเราไม่ได้เนรคุณนะแต่แค่ดื้อเฉยๆอ่ะ ถ้าเกิดคนที่เนรคุณต่อผู้มีพระคุณมันจะขนาดไหนนะ ผมตกระกำลำบากอยู่หลายปีอ่ะ กว่าจะเจริญรุ่งเรืองได้บทสรุปสุดท้ายผมต้องไปกราบเท้าขอขมาแม่เอาตีนแม่มาเหยียบหัว เอาน้ำล้างเท้ามาอาบมันถึงเจริญขึ้นนะ กับพวกอาอีเหมือนกันนะครับอีก็มีพระคุณกับผมมากๆอีให้เงินมาหลายก้อนแล้วแหละแล้วผมก็ใช้ หนี้ไปหมดละนะไอ้ก้อนแรกนี่ใช้ไปหมดละผมเป็นลูกหนี้ชั้นดีนะของอาอี ค่อนข้างผมกับแฟนค่อนข้างมีระเบียบวินัยเรื่องการเงิน นะเราเลยปลดหนี้อาอีได้ก่อนคนอื่นๆนะ อีบอกว่าเอาอีกไหมผมบอกยังนะครับจนกระทั่งเมื่อปีก่อนเนี่ย ช่วงหลังจากยึดอำนาจมาแล้วสัก ปี 4-5 ปีอ่ะปีก่อนนี่ผมไม่มีตังค์เลยนะผมขายของได้แต่ตังค์มันไม่เหลือไม่รู้ตังค์ไปไหน แฟนนั้นทะลึ่งเป็นโรคหัวใจต้องบอลลูน ผมไม่มีตังค์อ่ะ ผมร้องไห้เลย พูดแล้วจะร้องไห้ <laughs> ไม่มีตังค์ ต้องใช้เงินราวๆ 300,000 ขอโทษ จะร้องไห้ โอเคมาต่อ ปรับอารมณ์ได้ละเมื่อกี้น้ำตามจะไหลนะ ก็ได้อาอีกับน้องแฟนนี่แหละ อาอีช่วยมา 200,000 น้องแฟนให้มาอีก 100,000 ให้ยืมนะไม่ได้ให้ขาดนะครับ ผมก็ได้เงินมาเป็นค่าผ่าตัดทำบอลลูนให้กับแฟนผมอ่ะ มันก็รอดมาได้ ถามว่าถ้าผมเป็นคนไม่ดีทำตัวไม่น่ารักใช่ไหม สำเร็เทเมาไม่เอาการไม่เอางานอ่ะ ตอนนั้นผมคิดว่าคงไม่มีใครยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือหรอกใช่ไหมแฟนผมก็ตายแล้วป่านนี้หัวใจวายตายแล้ว เพราะมันตีบมากนะ เนี่ยข้อดีนะครับผมถึงเน้นย้ำนักหนาว่า เน้นเรื่องคุณธรรมคนเราที่จะประสบความสำเร็จได้คุณต้องเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์ขยันและอดทนนะหลักพื้นฐานของฮวงจุ้ยเหวินช่างเลยเป็นหัวใจเลยนะครับต้องเป็นคนดีมีคุณธรรม นะมีความซื่อสัตย์ขยันและอดทนนะ ถ้าคุณทำได้คนรอบข้างเขาก็จะเมตตาคุณ นะคุณเดือดร้อนอะไรเขาก็จะหยิบยื่นความช่วยเหลือมาหาหมดอ่ะ เราไม่ต้องไปร้องขอไม่ต้องไปอ้อนวอนอะไรมากมายเขาเห็นเราเดือดร้อนเขาก็ช่วยแล้ว แต่ถ้าเกิดเราทำตัวไม่ดีไม่น่ารักนะญาติพี่น้องไม่เอาเพื่อนฝูงไม่เอา หรือว่าคุณไปโกงเจ้าหนี้คุณเนี่ยมีตังค์เนี่ยไม่จ่ายอย่างเงี้ยทำให้เจ้าหนี้เดือดร้อนอ่ะ แล้ววันนั้นคุณเดือดร้อนจริงๆขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครช่วยคุณได้นะ อย่าไปโกงใคร อย่าไปเอาเปรียบใครอย่างเงี้ยเหมือนผมไปติดต่อค้าขาย ซื้อหอเนี่ย ผมก็ไม่ตัดนายหน้าทิ้งไงเขาก็ต้องได้ในส่วนของเขา เราก็ต้องค้าขายมีคุณธรรมนะ วินวินทุกฝ่าย ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตคุณต้องมีคุณธรรม นะครับ มีคุณธรรมในใจเลยมีความซื่อสัตย์ขยันและอดทน ผมเป็นตัวอย่างหนึ่งนะ คุณธรรมผมอาจจะน้อยกว่าคุณก็ได้ ใครไปรู้ใช่ไหม แต่ผมก็เป็นในแบบของผมสไตล์ของผมอะ โอเคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับบ๊ายบาย